สำหรับทิศทางราคาทองคำเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้ แต่ภาพของทองคำเนี่ยก็เป็นการปรับตัวหรือเป็นการบวกขึ้นในระดับจำกัด ประกอบกับหากเทียบราคาทองคำในรายสัปดาห์นะครับ ราคาทองคำยังมีลักษณะของการปิดทรงๆตัวรักษาระดับเอาไว้ ไม่ได้บวกไม่ได้ลบมากครับ ทางนี้ทองคำเมื่อวันศุกร์ปิดไป หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่จุดหกแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ในส่วนของระดับสูงสุดของวันศุกร์ที่ผ่านมาพบว่าทองขึ้นไปได้แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของทองคำในช่วงวันพฤหัสและวันศุกร์สะท้อนให้เห็นว่าโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เมื่อราคาแกว่งหรือมีการดีดตัวขึ้นไป ยังคงเห็นในส่วนของแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ ทางนี้นักลงทุนในฝั่งทองคำมีความหวังว่าก่อนช่วงเทศกาล Golden Week หรือการเฉลิมฉลองที่จีนจะหยุดยาวในช่วงปลายสัปดาห์นี้จนตลอดสัปดาห์หน้านะครับ ทางการจีนเองอาจจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพื่อประคับประคองหรือพยุงเศรษฐกิจของจีนเอาไว้ แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้ราคาทองคำในช่วงสั้นเริ่มทรงตัวแล้วก็มีการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราดูจากภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งจีนแล้วพบว่าเศรษฐกิจในฝั่งจีนยังคงเผชิญกับความเสี่ยงของภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ยังคงมีแนวโน้มชะลอตัวลง ทั้งนี้นะครับยอดขายบ้านใหม่มีสัญญาณของการตกต่ำลงในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา แล้วก็ล่าสุดเลย Moody's Investor and Service สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ มีการออกมาส่งสัญญาณ และก็ประกาศลดอันดับความน่าเชื่อถือของบริษัทภาคอสังหาริมทรัพย์ในฝั่งจีน ซึ่งเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ลงอีกสองแห่งนะครับ ก็คือบริษัท China Jinmao Holding Group แล้วก็ China Vanke ทั้งสองบริษัทเนี่ยได้ถูกกดดันนะครับ จากแนวโน้มหรือสัญญาณของภาคอสังหาที่มียอดขายในระดับจำกัด ปัจจัยดังกล่าวสะท้อนหรือบ่งชี้ครับถึงวิกฤตภาคอสังหาริมทรัพย์ในฝั่งจีนที่ยังคงลุกลามแล้วก็ขยายวงกว้าง ดังนั้นแม้ว่าจีนจะมีการอัดเงินหรือเติมมาตรการเศรษฐกิจเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการฟื้นตัวหรือมีการ rebound ขึ้น ก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกหรือหนุนทองคำให้ปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลนะครับ ดังนั้นอาจจะต้องจับตาจังหวะที่ทองคำ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้น หรือว่าลุ้นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางฝั่งจีน ว่าจะเป็นมาตรการที่มีขนาดใหญ่มากพอทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการเด้งกลับหรือมีการฟื้นตัวกลับตามสถานะหรือตามความเชื่อมั่นของภาพโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งจีน ว่าจะมีมากน้อยเพียงใดนะครับ ถ้ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมีการออกมาในระดับจำกัด หรือไม่ได้มากนัก ก็มองว่าปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้ทอง rebound ขึ้นในช่วงสั้น แล้วก็ถูกขายสลับกลับลงมาได้เหมือนกัน แต่ถ้ามาตรการในฝั่งจีนมีขนาดใหญ่มากพอ ที่จะเรียกความเชื่อมั่นต่อแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในฝั่งจีนได้ ก็จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่ดันให้ราคาทองคำมีการเด้ง หรือมีการฟื้นตัวขึ้นได้ค่อนข้างดี นอกจากนี้นะครับ จากสถิติแล้วในช่วงเทศกาล Golden Week หรือช่วงเทศกาลวันหยุดยาว หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคม หากย้อนหลังไป ห้า ปีนะครับ ผมว่าก่อนช่วงเทศกาล Golden Week และก็สัปดาห์ที่เป็นสัปดาห์ของช่วงเทศกาลวันหยุดยาว ราคาทองคำมักจะมีการขยับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดี ดังนั้นจากสถิติครับบ่งชี้ว่าทองจะขึ้นก่อน เทศกาล Golden Week และในช่วงเทศกาล Golden Week แรงขายทองคำจากข้อมูลทางด้านสถิติก็จะเบาบางหรือว่าจะลดลงด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามหากภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจจีนยังคงมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือการ drop ตัวลง เมื่อผ่านพ้นช่วงเทศกาลดังกล่าวไปแล้ว ราคาทองคำอาจจะมีสัญญาณของการอ่อนตัวหรือการปรับฐานลง หรือพูดง่ายๆว่าอาจจะเกิดแรงขายให้เกิดการปรับฐานและการอ่อนตัวลงของตัวราคาทองคำได้ นอกจากนี้แนวโน้มหรือภาพรวมของราคาทองคำยังคงถูกกดดันจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดส่งสัญญาณเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่ออีกหนึ่งครั้งในปีนี้ และปีหน้าจะลดอัตราดอกเบี้ยลงน้อยกว่าที่เคยส่งสัญญาณหรือที่ตลาดคาดการไว้ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ราคาทองคำยังคงถูกกดดันจากทิศทางของดอลลาร์สหรัฐที่ยังคงมีแนวโน้มแข็งค่าจากการที่เฟดจะยังคงเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อ ปัจจัยดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกดดันทองคำตลาดโลกให้มีสัญญาณของการซึมตัวลงหรือแกว่งตัวในทิศทาง sideway down แต่ดอลลาร์ที่มีสัญญาณของการแข็งค่าต่อเป็นปัจจัยทำให้เงินบาทยังมีโอกาสที่จะอ่อนค่าหรือมีโอกาสไต่ระดับหรือทรงตัวในระดับสูงซึ่งเป็นปัจจัยบวกกับราคาทองคำในประเทศดังนั้นสำหรับทองไทยอาจจับตาดูค่าเงินบาทเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุน สำหรับปัจจัยที่อยากจะให้จับตาดูในส่วนของนักลงทุนที่เป็นการลงทุนในส่วนของทองคำต่างประเทศในส่วนของสัปดาห์นี้จะมีเจ้าหน้าที่ในส่วนของธนาคารกลางสหรัฐมีการออกมาส่งสัญญาณหรือแสดงความเห็นต่อมุมมองหรือแนวโน้มการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคุณนิวแคสคารีประธานเฟดมินาโอโปลิสแล้วก็ในส่วนของคุณมิเชลโบราด ผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐทางนี้อาจจับตาดูท่าทีหรือถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่ของธนาคารกลางสหรัฐดูว่าจะมีการส่งสัญญาณประสานเสียงสนับสนุนให้เฟดเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อในปีนี้หรือเปล่าหากมีความเห็นในลักษณะดังกล่าวจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามากดดันในส่วนของตัวทองคำตลาดโลกให้อ่อนตัวหรือมีการปรับฐานลงต่อได้เช่นเดียวกันแต่หากเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐยังคงมีความเห็นขัดแย้งว่าจะขึ้นดอกเบี้ยดีหรือไม่ขึ้นดอกเบี้ยดีปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวอาจจะเป็นปัจจัยบวกกลับเข้ามาประคับประคองหรือพยุงในส่วนของตัวราคาทองคำเอาไว้ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ในส่วนของวันอังคารจะมีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก Conference Board ในช่วงเวลาประมาณ สามทุ่ม แล้วก็ยอดขายบ้านใหม่ประจำเดือนสิงหาคมตัวเลขทั้งสองตัวสะท้อนให้เห็นถึงภาคอสังหาริมทรัพย์และภาคการบริโภคในฝั่งสหรัฐเพื่อใช้ชี้นำทิศทางราคาทองคำและก็ทิศทางดอลลาร์สหรัฐเพิ่มเติม ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับ วาย แอล จี แนะนำจับตาดูในส่วนของแนวต้านในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ทองคำเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแกว่งตัวขึ้นไปชนหลายครั้งโดยเฉพาะวันศุกร์ที่ผ่านมาขึ้นไปชนไม่สามารถ breakout หรือผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวได้จึงเห็นในส่วนของแรงขายทำกำไรระยะสั้นสลับกลับลงมาประกอบกับ หนึ่งเก้าสี่แปด เป็นระดับสูงสุดของทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาหากทองคำยังไม่ผ่านในส่วนของโซนแนวต้านระดับดังกล่าวแนะนำแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงโดยรอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาค่อยทำการเข้าซื้อใหม่โดยเน้นการเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรระยะสั้นจากการเด้งกลับหรือการ rebound กลับโซนแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง เหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เหรียญเป็นแนวรับแรกเป็นระดับต่ำสุดของเดือนกันยายนเป็นระดับต่ำสุดของเดือนกรกฎาคมและ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับของเดือนสิงหาคมจะเห็นว่าโซน หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็น low หรือเป็นระดับต่ำสุดของทองคำของแต่ละเดือนดังนั้นถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาสามารถเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการเด้งกลับหรือการฟื้นตัวกลับของตัวราคาทองคำในช่วงสั้นได้เช่นเดียวกัน สำหรับทองไทยต้องบอกว่าวันนี้ค่าเงินบาทเริ่มมีสัญญาณของการกลับมาแข็งค่าต่ำกว่าระดับ สามสิบหก บาทต่อดอลลาร์อย่างไรก็ตามในส่วนของทองไทยประเมินในส่วนของแนวต้าน สามหมื่นสองพันเก้าร้อย สามหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำถ้ายังไม่สามารถยืนหรือ breakout เหนือระดับดังกล่าวได้แบ่งขายทำกำไรออกมาก่อนแล้วรอเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวลงไม่หลุดแนวรับ สามหมื่นสอง องพันสี่ร้อย ถึงระดับ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ทั้งนี้ในสัปดาห์นี้จะมีการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ซึ่งถ้ากนง.ส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยต่อ ประเด็นดังกล่าวจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาเป็นปัจจัยทำให้เงินบาทมีโอกาสกลับไปแข็งค่า แล้วก็อาจจะกลับมากดดันในส่วนของทิศทางทองในประเทศได้ นอกจากนี้ในช่วงต้นสัปดาห์เงินบาทเริ่มมีสัญญาณของการกลับมาแข็งค่า หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีเศรษฐามีการไปโรดโชว์และแสดงวิสัยทัศน์ของภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจไทยต่อต่างชาติ และพยายามดึงเม็ดเงินลงทุนกลับเข้ามาลงทุน ประเด็นกระแสเกี่ยวกับการคาดการณ์เกี่ยวกับเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาติที่จะกลับเข้ามาลงทุนหรือตั้งฐานหรือสร้างโรงงานการผลิตในไทย ปัจจัยดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยที่อยากจะให้นักลงทุนจับตา เพราะหากมีการกลับเข้ามาลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในตลาดหุ้นของไทย หรือการเข้ามาลงทุนตั้งโรงงาน หรือลงทุนในส่วนของอุตสาหกรรมต่างๆ ที่เป็นการภาคการผลิตในไทย จะเป็นปัจจัยที่ส่งผลบวกต่อเศรษฐกิจไทย และก็จะเป็นปัจจัยหนุนทิศทางค่าเงินบาทให้กลับไปแข็งค่าได้ ซึ่งแนวโน้มของเงินบาทที่เริ่มชะลอการอ่อนและกลับมาแข็งค่า ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะกลับมากดดันในส่วนของทองในประเทศในช่วงสั้นได้เช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้นะครับ วาย แอล จี Bullion International ขอฝากโปรโมชั่น เป็นการลดเงินวางหลักประกันลง ปกติวางเงินแสนหนึ่ง ตอนนี้ลดลงมาเหลือ ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่น ซื้อทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้ หนึ่ง กิโล ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้ถึง หกสิบ บาททองนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเช็คราคาซื้อราคาขายแบบเรียลไทม์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องบอกว่าราคาซื้อกับขายของ วาย แอล จี เนี่ยแคบมากๆ หรือราคาดีมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้เรายังมีแอปพลิเคชัน GetGo ซื้อง่ายขายครบจบในแอปเดียวนะครับ ซื้อได้ทั้งทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีราคาเรียลไทม์ให้ดู รวมทั้งมูลค่าการซื้อขายขั้นต่ำเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ